สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่คณิตแล้วก็พี่บุ๋มเนาะครับผม
ครับสวัสดี ครับสวัสดีครับ
นะครับลูกค้านะครับเดินทางมาจากบุรีรัมย์เนาะพี่เนาะครับผมนั่งรถทัวร์มาหนาลงหนาโชว์รูมผมเลยครับโชว์รูมผมมาไงบ่ครับพี่
ครับผม มาไงครับบอกรถทัวร์จอดหน้าโชว์รูมเลยครับ
มาไง รถทัวร์โอ้สุดยอดดีครับพี่
ครับผม
<laughs> นะครับ ผมเสียสอบถามจังหน่อยครับพี่เพราะว่าเห็นรถแล้วนี่เป็นยังไงครับ รู้สึกยังไง
อ่า รู้สึกว่าแต่งนี่งามครับมันบึกขึ้นกว่าที่ตอนว่าท่านได้แต่งเลยครับ
อ๋อครับครับ
เออ
บ่คิดว่ามันจะ
ครับ
งามปานนี้แม่น <laughs> ครับผมเห็นลูกค้ามาเห็นรถเรายิ้มโมหุบเลยครับพี่น้องดีใจหลายผมก็ได้แต่งรถงามๆให้พี่เดี๋ยวพี่บุ๋มเนาะเป็นคนจัดไฟแนนซ์เนาะ
ครับแมนแมนครับแมน อ่า ครับผม
เดี๋ยวผมสอบถามพี่บุ๋มจังหน่อยเรื่องไฟแนนซ์นะครับ
ค่ะ
เป็นยังไงครับพี่ไฟแนนซ์ไปหาฮอดบ้านบ่พี่อยู่ต่างจังหวัดจริงๆฮอดเลยเนาะสะดวกบ่ครับ
ฮอดเลยค่ะ ค่ะ สะดวกค่ะ
สะดวกเนาะครับผมก็คือไอ้ไฟแนนซ์นี่ถือว่าบ่ยุ่งยากเลยเนาะพี่ต่างจังหวัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าลูกค้าบางคนอยู่ต่างจังหวัดยังกังวลเรื่องนี้อยู่นะครับ
ค่ะ
ดูเพราะว่า กังวลเรื่องว่าเจ้าของเฮ็ดอาชีพนี้อาชีพนี้สิออกได้บ่สินะครับก็เลยยังบ่กล้าตัดสินใจนะครับผม
อืมค่ะ ค่ะ เกษตรกรก็ออกได้
นี่คือสะดวกสบายเนาะพี่เนาะ
ค่ะบริการดีค่ะ
ครับ
ฮอดบ้านเลยค่ะ
ครับผมครับผมนี่การันตีจากพี่บุ๋มอีกเสียงหนึ่งนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวสอบถามนี่นะเห็นรถแล้วรู้สึกยังไงพี่
โอ้ หล่อมากค่ะ หล่อมาก <laughs> ค่ะค่ะ
หล่อมาก <laughs> สมกับล่อควายอยู่เนาะพี่
ครับครับ
ได้สมความตั้งใจอยากที่อยากจะได้ค่ะ
ก็พี่
แต่งงามไม่ดีครับ
อุตส่าห์ย้ายค่ายเด้อเนี่ยย้ายค่าย
เป็นขั้นแรกเลยแมันวะครับโอ้ดีใจเลยผมโชคดีอีหลีนะครับนี่นะครับ
แมนค่ะย้ายค่าย ค่ะ
รุ่นนี้นะครับเป็นไททันเกียวโตตัวร่องท็อปเนาะ
ครับ
ครับพี่เป็นตัวปี 2021 นะครับ นี่นะครับการันตีจากพี่บุ๋มแล้วก็
วันนี้ครับ
พี่คณิตนะครับ เดินทางมาหาผมตั้งแต่จองเลยนะครับพี่น้องนะครับมือจองแล้วก็ขึ้นมาหาผมอยู่กรุงเทพมือรับรถก็ขึ้นมาเอาเองสุดยอดเลยครับพี่ขอบคุณหลายๆนะครับพี่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวสำหรับสุดท้ายนี้นะครับถ้าเจอลูกค้าอยู่แถวบ้านพี่อยากเข้าไปเบิ้งนะครับติดต่อผมมาเลยเดี๋ยวผม ติดต่อพี่บุ๋มให้นะครับนะ
ได้
ให้พี่คณิตฝากพี่น้องบ้านเฮาจังหน่อยนะพี่
ค่ะ
ผู้ใดที่กำลังตัดสินใจอยู่ไหมครับ
ครับผู้ใดที่กำลังตัดสินใจออกรถนะครับผมแนะนำรถมิตซูนะครับบริการดีครับไฟแนนซ์ก็ เป็นกันเองครับ มือสองมือนี่ถึงบ้านเลยครับไฟแนนซ์ครับอยู่ต่างจังหวัดก็ดีครับ
ครับครับ ครับพี่ครับผมขอบคุณ
ครับผม
ช่องมิซูยังพี่ติดต่อครับ
ช่องมิตซูอีสานนะครับ
มิซูอีสานนี่ครับ
ครับติดตามเพจมิตซูอีสานครับ
ครับผมขอบคุณพี่คณิตแล้วก็พี่บุ๋มหลายๆนะครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ